ครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณท่านผู้จัดนะครับที่ได้ให้โอกาสอันทรงคุณค่ากับผมนะครับได้มาแลกเปลี่ยนในวันนี้นะครับประเด็นที่ผมจะแลกเปลี่ยนก็คือเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มนะครับในการเอาข้อมูล พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะครับมาใช้ประโยชน์ให้กับพื้นที่นะครับ ขออนุญาตแลกเปลี่ยนในประเด็นของเขตสุขภาพที่หนึ่งนะครับผมเข้าใจว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเดียวกับ เขตสุขภาพที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ อย่างของเขตสุขภาพที่หนึ่งนะครับเรามีปัญหาประสบปัญหาเกี่ยวกับ ฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของเครื่องวัดฝุ่นที่ได้มาตรฐานเนี่ยในพื้นที่เรามีค่อนข้างจะน้อยนะครับทำให้ข้อมูลเนี่ย ไม่มีข้อมูลที่จะใช้ในการสื่อสารให้กับกลุ่มเสี่ยงและก็ประชาชนนะครับทำให้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากฝุ่นควันได้นะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยเราก็เลยร่วมมือกับมช.ในการติดตั้งนะครับเครื่องวัดฝุ่นขนาดเล็กในพื้นที่นะครับ แล้วก็ในปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับเราได้ขยายความร่วมมือกับ ซี ยู Sense นะครับซึ่งเป็นของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เครือข่ายยักษ์ขาวนะครับซึ่งเป็นของมหาลัยแม่ฟ้าหลวงครับสไลด์ถัดไปครับ ครับอันนี้นะครับเป็นเรื่องของการ เฝ้าระวังนะครับแล้วก็สื่อสารความเสี่ยงซึ่งเราได้พัฒนาศักยภาพของชุมชนแล้วก็สร้างชุมชนต้นแบบนะครับโดยที่ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับแล้วก็ ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายที่จะช่วยกันเฝ้าระวังและสื่อสารความเสี่ยงสุขภาพนะครับแล้วก็ให้ชุมชนนี้สามารถป้องกันฝุ่นควันด้วยตัวเองนะครับโดยเราพัฒนาระบบเฝ้าระวังสื่อสารความเสี่ยงอัตโนมัตินะครับสามระบบด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับเราเรียกว่า Smoke Alert นะครับ เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นโดย ศูนย์ สารสนเทศชีวการแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นระบบที่เราสร้างขึ้นเพื่อกลุ่มเสี่ยงและประชาชนนะครับโดยที่ระบบนะครับจะแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่นควันอัตโนมัตินะครับแล้วก็แนะนำวิธีปฏิบัติตัวนะครับรวมถึงการ มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ในระยะสิบกิโลยี่สิบกิโลนี้นะครับมีห้องปลอดฝุ่นอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็มีเส้นทางที่จะบอกได้ว่าอยู่จุดตรงไหนแล้วก็สอบถามนะครับผู้ให้บริการได้นะครับระบบที่สองนะครับเราเรียกว่าระบบ พอดีโรงเรียนนะครับ เป็นระบบที่พัฒนาโดยศูนย์เฝ้าระวัง สุขภาพหนึ่งเดียวหรือว่าพอดีๆของมช.นะครับเป็นระบบสำหรับโรงเรียนนะครับสถานศึกษาหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับโดยที่จะแจ้งสถานการณ์ฝุ่นควันเพื่อการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ให้คุณครูเนี่ยงดกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับแล้วก็รวมถึงการให้คำแนะนำแก่นักเรียนนะครับในการป้องกัน ตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ระบบที่สามนะครับเราเรียกว่าระบบพอดีตำบลนะครับ เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นนะครับ เพื่อให้ตำบลนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาตอบโต้สถานการณ์ แล้วก็ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ ในการป้องกันหรือว่าลดผลกระทบจากฝุ่นควัน ซึ่งเราแบ่งนะครับความรุนแรงเป็นสี่ระดับนะครับ กรณีที่อยู่ในระดับสามระดับสี่เนี่ยครับ ตัวระบบอัตโนมัตินี้นะครับ จะแจ้งเตือนไปยังระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดนะครับ รวมถึงระดับเขตสุขภาพตามลำดับนะครับ สไลด์ที่สามครับ อันนี้นะครับเป็นภาพรวมของการใช้แพลตฟอร์มไฮบริดข้อมูล สองจุดห้า นะครับ ซึ่งเราได้ร่วมกันออกแบบและพัฒนานะครับกับ ซี ซี ดี ซี มช นะครับ ซึ่งไปอยู่ในภายใต้ความร่วมมือของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยที่เราวิเคราะห์แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลนะครับ เพื่อสนับสนุนในการแก้ปัญหาฝุ่นควันของระดับตำบลนะครับ แล้วก็ขยายไปถึงระดับอำเภอจังหวัดรวมถึงระดับเขตสุขภาพนะครับ ผมเชื่อมั่นว่านะครับ ภายหลังการ เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะครับ ข้อมูลที่ได้นะครับ ข้อมูลจากหน่วยต่างๆเนี่ยจะไหลเข้าสู่ในระบบนะครับ ซึ่งระบบของเราเนี่ยได้ออกแบบและก็รองรับนะครับ ทั้ง ว่า จะว่าไปก็คือทั้งทั้งประเทศเลยก็ได้เนาะเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่เราวางแผนนะครับ เราร่วมกับ ซี ซี ดี ซี ของมชนะครับ ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าข้อมูล ที่หลังจากการ เอ็ม โอ ยู วันนี้นะครับ ก็จะไหลเข้าในระบบนะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อประชาชนและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับ ในการเฝ้าระวังแล้วก็แก้ปัญหาฝุ่นควันร่วมกันในทุกระดับต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ